กรรมทางการเกษตรแนวใหม่ ลดขั้นตอนการหว่านปุ๋ยเม็ดได้มากมาย ใช้ปุ๋ยน้ำ SK 999 ฉีดพ่นทางใบ ขวดเดียวเอาอยู่ ลดต้นทุน เพิ่มผลผลิต ปิดฉากความจนเกษตรกรไทย เมื่อใช้ปุ๋ยอินทรีย์เคมีชนิดน้ำ SK 999 สนใจโทร 02 105 6666 02 105 6677
กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการรวย 24 ชั่วโมง และหัวข้อในวันนี้ที่สนทนากันอยู่ครับ อิทธิพลขายตรงกับคนไทยช่วงแรกของรายการคุยกันในเชิงภาพกว้างๆผ่านไป แต่ช่วงนี้เรามาเจาะและทำความเข้าใจกันเพิ่มเติมสักนิดหนึ่งครับว่า เรามีความจำเป็นมากน้อยแค่ไหนที่จะต้องสร้างเครือข่ายให้กับตัวเราเอง แต่ขายตรงในปัจจุบันนั้นบทบาท เป็นอย่างไร และส่งผลดีอย่างไรกับเราบ้าง จะต้องเรียนสอบถามจากคุณกายครับว่า ปัจจุบันนี้งานขายตรงหรือว่าธุรกิจเครือข่ายส่งผลอย่างไรกับสังคมไทย แล้วก็ที่สำคัญที่สุดครับมีบทบาทมากน้อยแค่ไหนแล้วครับ
ครับ ต้องยอมรับว่าบทบาทของธุรกิจเครือข่ายขายตรงนี่ ให้มันมีความสำคัญกับพี่น้องที่ไม่มีโอกาสนะ พี่น้องที่ไม่มีโอกาสที่จะพลิกฟื้นชีวิตตัวเอง ถ้าเกิดหันมาทำอาชีพแบบนี้ แต่ต้องทำแบบจริงๆจังๆนะผมเน้นย้ำเลยนะเพราะคนที่ทำอาชีพเครือข่ายขายตรงเนี่ย มันไม่มีเวลาที่แน่นอน อยู่ที่ตัวเรา ทำมากได้มากทำน้อยได้น้อย ไม่ได้เหมือนทำงาน โรงงานหรือบริษัท 9 ชั่วโมง พักเที่ยง1 ชั่วโมงเวลาทำงานจริงๆเนี่ยก็คือ8 ชั่วโมงเต็มเลย แต่เวลาอีก1 ชั่วโมงก็ประมาณพักเที่ยง เห็นไหมเข้าเช้าออกเย็นเข้าเช้าออกเย็นคือเรียกบล็อกเวลาทำงานแบบชัดเจนเลย วันหยุดก็ชัดเจน แต่คนทำเครือข่ายขายตรงนี่ไม่สามารถบล็อกแบบนั้นได้ บางทีลูกค้า ต้องการให้เราไปอธิบายไปช่วยขายไป present ไปแนะนำไปฝึกอบรม เราก็ต้องไปอ่ะ สังเกตคนทำอาชีพเครือข่ายขายตรงนะ วันหยุดคือวันทำงาน วันทำงานกลายเป็นวันหยุดเห็นไหมเพราะว่าเอาเวลาว่างมาสร้างประโยชน์ ก็คือคนที่มีอาชีพอยู่แล้วแหละ อาชีพหลักอยู่แล้วอาจจะเป็นข้าราชการทหารตำรวจครู หรือชาวบ้านที่ไม่มีงานทำ หรือคนทำงานโรงงานที่มีเวลาว่างก็จะเอาเวลาเสาร์อาทิตย์ว่างๆหรือตอนเย็น มาฝึกมาเรียนรู้อาชีพเครือข่ายขายตรงนี่คือรูปแบบการของมันนะเราต้องเข้าใจซะก่อนว่าถ้าเกิดเราเข้าใจรูปแบบว่าอาชีพเครือข่ายขายตรงแรกๆเนี่ยเป็นอาชีพเสริม ไม่ใช่อาชีพหลักก็คือเอาเวลาว่างมาทำหารายได้เสริม พอรายได้เสริมดีเข้าที่เข้าทางเรามีความเชี่ยวชาญชำนาญมากขึ้น ต่อไปในอนาคตเรามีทีมงานสายงานเพิ่มมากขึ้นมากขึ้น ก็จะเอาเวลาเนี้ยไปดูแลไปส่งเสริมเติมเต็มให้สายงานของเราได้ทำงานง่ายขึ้น มีความเข้าใจมากขึ้น แล้วก็จะไม่มีเวลาทำงานหลัก คนจำนวนมากนะ ที่ทำเครือข่ายขายตรงในที่สุดก็ต้องลาออกจากงานประจำเพราะว่าถ้าเกิดทำงานประจำอยู่ ไม่มีเวลาไปดูแลหรือไปส่งเสริมการตลาดให้กับทีมงานหรือสายงานตัวเอง ในที่สุดก็ไม่โต ก็จำเป็นต้องลาออกจากงานประจำเพราะนั่นหมายความว่ามีรายได้จากการสร้างเครือข่ายเพิ่มมากแล้ว ก็ถึงลาออกงานประจำได้นะครับ
นี่คือเรื่องของบทบาทและก็ผลดีที่ส่งผลกับใครหลาย ๆ คนที่อยู่ในสังคมไทย โดยเฉพาะยิ่งครับ คือเรื่องของการเปิดโอกาส แต่ถ้ามองถึงตรงนี้ หลาย ๆ คนผมว่ายังคงคิดอยู่เหมือนกัน โอ้โห การมีเครือข่ายนั้น เราจะต้องเป็นผู้ประกอบการ หรือมีองค์กรขนาดใหญ่ จึงจำเป็นจะต้องสร้างแบบนั้น แต่คุณกายครับ ในแง่ของความเป็นจริงที่คุณกายอยากให้คนทั่วไป มองเห็นและเข้าใจคือเรื่องของเครือข่ายไม่จำเป็นต้องเกิดขึ้นกับคนใหญ่ ๆ แต่ตัวเราเองก็มีโอกาสสร้างได้ใช่ไหมครับ
ครับ คำว่าเครือข่ายในที่นี้นะ ใครๆก็สร้างได้ เขาไม่จำกัดนะวุฒิการศึกษานี่บางคนเนี่ยไม่จบก็มีที่มาสร้างเครือข่าย สร้างอาชีพสร้างธุรกิจเครือข่ายเนี่ย ไม่ใช่เจ้าของบริษัท เราเป็นเจ้าของบริษัทที่ซ้อนอยู่ในบริษัทนั้นอีกทีคล้ายๆว่าเป็นบริษัทลูก ประธานบริษัทเนี่ยเขาจะเป็นคนที่ดำเนินการทั้งหมดเลย เราเพียงมาสมัครเป็นสมาชิก แล้วก็มาเรียนรู้มาซื้อสินค้าใช้พอเราเรียนรู้ทำความเข้าใจระบบแผนการจ่ายผลตอบแทนว่ามันเป็นอย่างไร ทำความเข้าใจว่าสินค้ามันดีอย่างไร ไปอธิบายให้คนอื่น ให้เพื่อนบ้านเราที่อยู่ข้างๆกันนี่แหละ ให้คนที่รู้จักนี่แหละ ให้เขารับรู้ว่าสินค้าตัวนี้มันดีอย่างนี้นะ พอใช้แล้วก็จะมีผลตอบแทนแบบนี้นะ พอคนเข้าใจเขาก็จะมาทำแบบเรานี่แหละ นี่คือการสร้างเครือข่ายของตัวเอง แค่นั้นเราเนี่ยนะมีสิทธิ์ที่จะสร้างเครือข่าย เป็นเจ้าของธุรกิจแบบย่อมๆลงทุนไม่เยอะ เริ่มต้นจากหลักร้อยหลักพันเอง หลังจากนั้นค่อยขยับขยาย พอเราสำเร็จแล้วเห็นไหมใครก็ได้ หันมาสร้างเครือข่ายเป็นของตัวเองเนี่ยเป็นจุดสำคัญ เพราะยุคนี้สมัยนี้นะ ถ้าเกิดเราไม่มีแบบนี้เลย เราก็จะสร้างประโยชน์ให้เราได้อย่างไร เพราะทุกคนจะต้องหันมาสร้างเครือข่ายเป็นของตัวเอง มาเขาเรียกมาบริโภคในกลุ่มตัวเอง พอบริโภคในกลุ่มเสร็จปุ๊บ เงินทองก็จะกระจัดกระจายอยู่ในกลุ่มตัวเองนี่แหละ ถ้าเกิดเรา เป็นแกะดำหรือแกะขาวก็แล้วแต่นะ ไม่มีกลุ่มเลยแบบนี้ ในที่สุดเราจะมีประโยชน์จากไหนอ่ะมีผลประโยชน์จากตรงไหนเห็นไหมนึกออกไหมว่าจำเป็นต้องมาสร้างเครือข่ายเป็นของตัวเองในชั่วโมงนี้ยุคนี้นะครับ
แหมท่านผู้ชมครับต้องบอกว่าเมื่อเราเห็นถึงความจำเป็นแล้ว ต้องมองไปถึงอนาคตกันบ้างหรือเปล่าว่า การสร้างเครือข่ายจริง ๆ แล้ว คือการสร้างฐานให้กับเราในอนาคต ไม่ว่าอนาคตเราจะทำอะไรเมื่อเรามีเครือข่าย เราก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้ แต่การคลองใจหรือการเริ่มสร้างเครือข่ายนี่แหละเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุด คุณกายครับ เราจะเริ่มต้นอย่างไรเพื่อที่จะสามารถคลองใจเครือข่ายของเราได้ ให้ยาวนานที่สุดครับ
ครับ คือเราต้องเป็นคนที่มีจิตใจที่ดีนะ เราอยู่กับคนหมู่มากอย่าลืมนะคำว่าเครือข่ายก็คือคนจำนวนมากๆที่มาอยู่ร่วมงานกับเราเนี่ย ถ้าเราเป็นคนจิตใจไม่ดีพอไม่มีความแข็งแกร่ง ไม่มีคุณธรรมเพียงพอ โอกาสที่คนจะมาร่วมงานกับเราเนี่ยยาก สักพักหนึ่งเขาก็ไปสักพักเขาก็ไปแค่จิตใจของคนเนี่ยมันสำคัญที่สุดสำคัญยิ่งกว่าเงิน เพราะสุขภาพจิตสุขภาพใจที่ดีๆเอาเงินซื้อไม่ได้นะมันต้องเกิดจากจิตใต้สำนึกที่ดี และหลายคนเนี่ยนะ พออยากได้ผลประโยชน์จากใคร ก็จะแสดงตัว คำว่าแสดงนะไม่ใช่ของจริงแน่นอนอ่ะ แสดงตนว่าโอ้เราเป็นคนดีอย่างนั้นเป็นคนมีความโอบอ้อมอารีมีน้ำใจที่ดี แต่แฝงด้วยผลประโยชน์ ที่ไปบวกลบคูณหารอยู่ในจิตวิญญาณเนี่ย ต่อให้คุณแสดงดีแนบเนียนแค่ไหนก็ตามในที่สุดความไม่เขาเรียกความจริงมันก็ปรากฏ อ๋อที่คุณทำทุกวันนี้นะพูดจาเพราะพริ้งพูดดีมากเลยทุกอย่างเลย เพราะคุณหวังผลประโยชน์นี่เองเพราะคนรู้เช่นเห็นชาติแล้วในที่สุดเขาไม่อยากร่วมงานกับคุณอ่ะ เพราะคุณไม่ได้ขายธรรมชาติ ไม่ได้ขายตัวตนของตัวเอง ผมไม่ได้บอกว่าคุณไม่ต้องใส่สีตีไข่นะทุกคนมนุษย์ทุกคนเนี่ย มีใส่สีตีไข่หมดแหละ แต่ว่า 8-90% นะคุณต้องขายตัวตน ขายชาติตระกูลขายสันดานตัวเองอะพูดง่ายๆนะให้มากกว่าในสิ่งที่คุณแสดงถ้าคุณแสดงเมื่อไหร่นะในที่สุดมันก็จะหลุดอยู่ดีแหละเพราะคุณแสดงไงไม่ได้ขายความเป็นจริงอ่ะพูดง่ายๆนะฉะนั้นเราต้องพยายามเน้นขายความเป็นจริงให้มากๆหน่อย ใส่สีตีไข่พองาม สัก 15% 20% ก็พอแล้วอย่าให้มันมากกว่านั้นเลยถ้ามากกว่านั้นเองนะคนเขารับไม่ได้เพราะว่าโอ้คุณคนละคนเลยอย่างนี้ในที่สุดเขาก็ไม่ศรัทธาไม่ศรัทธาเขาไม่ร่วมงานเครือข่ายคุณก็ไปไม่รอดนะครับ
อย่างที่คุณกายได้พูดไปเมื่อสักครู่ต้องบอกว่าการใส่สีตีไข่ที่คุณกายหมายความถึงก็คงจะต้องการให้เนื้อหาของความเป็นจริงนั้นถูกนำเสนอได้มากที่สุด เพราะฉะนั้นเรื่องของการคลองใจจึงเป็นเรื่องที่สำคัญอย่างยิ่ง อย่างนี้คุณกายครับต้องถามว่ามันหมายความรวมถึงว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีตกับปัจจุบันนั้น งานเครือข่ายที่ผู้นำสามารถจับและโยกย้ายได้ ปัจจุบันคงจะเปลี่ยนแปลงไปโดยสิ้นเชิงแล้ว
ครับ คือการโยกย้ายสายงานเนี่ยมันเป็นธรรมชาติของมนุษย์นะ คนเนี่ยนะใครก็ตามนะ ใครก็ตามนะ ต้องแสวงหาสิ่งที่ดีที่สุดดีกว่าอาจจะไม่ที่สุดหรอก ดีกว่าเดิมอ่ะ ถ้าใครสามารถนำเสนอให้คนอื่นมองเห็นว่าดีกว่าเดิมที่เขาอยู่เนี่ยนะ เขาย่อมมีสิทธิ์ที่จะโยกย้ายไปที่ไหนก็ได้เพราะมันเป็นสิทธิเสรีภาพของคน ไม่สามารถไปบล็อกไปจำกัดจะต้องให้เขาอยู่แบบนี้ทั้งปีทั้งชาติเป็นไปไม่ได้ฮะ เป็นไปไม่ได้ถ้าเกิดตราบใดที่เขามองว่ามีที่อื่นที่ดีกว่าเดิมเขาก็ไป อย่าว่าแต่เครือข่ายเลยพนักงานก็เหมือนกันอ่ะเขาคิดว่ามันดีกว่าเขาก็ไปแต่ไปแล้วจะดีหรือไม่ดีนั่นอีกเรื่องหนึ่งบางทีอาจจะดีกว่าจริง บางทีอาจจะแย่กว่าเดิมนะ นั่นเป็นสิทธิ์ที่เขาจะต้องไปแสวงหาเอง เห็นไหมเครือข่ายก็เช่นเดียวกันฉะนั้นนะเราไม่สามารถที่ไปกำหนดกฎเกณฑ์ว่าคุณจะต้องอยู่กับเรา จนตายจากกันไปข้างหนึ่งนะพูดได้แต่เชิงปฏิบัติไม่ได้นะ เวลามันเปลี่ยนไปสถานการณ์มันเปลี่ยนโลกเปลี่ยนสิ่งแวดล้อมเปลี่ยน ทุกคนสามารถพลิกผันไปได้ตามสถานการณ์แต่ทางที่ดีนะ จิตใจเราอย่าพลิกผันมากเกินไปอย่าหน้ามือเป็นหลังมือก็แล้วกันนะ เราจะเปลี่ยนยังไงก็แล้วแต่นะ จิตวิญญาณอย่าเปลี่ยนจิตใจอย่าเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือก็แล้วกันนะครับ
ท่านผู้ชมครับ จิตวิญญาณของความเป็นผู้นำจิตวิญญาณของการทำธุรกิจต้องอยู่กับตัวเราเองเสมอ ความซื่อสัตย์และความจริงใจเท่านั้นครับ ที่จะสามารถคลองใจคนได้ แต่สำคัญที่สุดครับคำคมท้ายรายการในวันนี้ งานเครือข่ายขายตรงอยู่ที่ตัวเรา เริ่มต้นต้องทำให้มากทำมากได้มากครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณบรรณาธิการผู้อำนวยการหนังสือพิมพ์ตลาดวิเคราะห์ คุณกายไพรินทร์ครับขอบคุณมากครับ และต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการของเราครับ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารครีโอพัสอยากฟิตอยาก firm แก้ปัญหาภายในต้องใช้ครีโอพัสขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมวันนี้เราสองคนลาไปก่อน สวัสดีครับ